มากเลยโอ้พี่น้องโอ้โคตรพ่อโคตรแม่โคตรคุณ โอ้ ดูดูครับพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่โคตรนะครับ โอ้ ใหญ่มากแรกมาแล้ว โอ้ โหสองครับพี่น้องสองสองนะครับ เข้าสองตัวแล้วครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันไม่ได้ตัวเลย ใช้ดึงมาสาวมา เจอมาหนึ่งตัว ตายครับติดตาย เนี่ยส่วนใหญ่มันหลุดเลยพี่น้องปลาไหลครับพี่น้องหนึ่งตัวโอ้เยี่ยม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 ปลาไหลครับปลาไหลโอ้ เอออย่างนี้พอชื่นใจหน่อย อย่างนี้พอ นี่ครับผลงานพี่น้อง ติดคิวครับ ปลาดุกติดคิว ยักษ์ดูยักษ์ หอยขมครับหอยขม หอยเชอรี่ด้วย หอยขมตัวใหญ่ๆ โอ้โหเดินลุกมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง มาเก็บกับดักหนูกันครับ เมื่อวานมาใส่ไว้ ไม่ได้ถ่ายนะครับตอน รีบมาใส่ค่ำ นี่ยังไม่ทำงานนะครับ หมายนี้มาซ้ำหมายเดิมนะครับพี่น้อง แต่ลองเปลี่ยนเหยื่อดู ก็ยังไม่ได้ผล แต่ตัวนี่ผมคิดว่าน่าจะ มีหลงเหลืออยู่นะฮะ ตอนนั้นใส่ เหยื่อขี้ใต้ไปก็กินดีอยู่ครับพอหลังๆมาก็ไม่กินเลยหรือว่ามันระแวงไหมพี่น้อง ผมก็ผมได้เปลี่ยนมาใช้เป็นหัวมันสำปะหลัง โอเคครับไปดูกันต่อ นี่นี่หลังนี้ครับ อันนี้ก็ยังอยู่ ใช้หัวมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ ฉีดหัวเชื้อ อี น้ำยาปรับผ้านุ่ม เพิ่มกลิ่นหอม แต่ก็เงียบ ไป ตรงนี้ก็ยังไม่โดน โอ้เงียบ เนี่ยครับร่องรอยขุด นะร่องรอยขุด ไม่นานนะครับว่าใหม่ๆอยู่ นะครับเจ็บ ตรงนี้ก็ยังเงียบ ตรงนี้หลังนึงครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันอีกหลังนึง ตรงนี้ก็ไม่ทำงานครับ ไปเก็บ ในอีกหลังนึงครับ นี่ก็ เงียบพี่น้อง เออ โอเคครับเก็บ นี่ครับไม้ ป่าหญ้าป่าผักบุ้งป่าทูบนะครับ โอ้โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว โอ้มดขึ้นเต็มเลยครับโอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้โดนแล้วครับคิดว่าจะไม่โดน คิดว่าจะไม่มีแต้มแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว นี่แหละครับ ต้องเปลี่ยนเหยื่อเล่นมันโอ้ยรอยเลือดสาด มดเจาะเต็มเลยพี่น้อง ตัวครับไซส์สวยๆเลยครับ โอ้ตัวนี้น่าจะ เจ็ดแปดขีดครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาออกไปจัดการกันครับมดเต็มเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โดนหัวเลยครับตรงตาเลยครับ ไม่รอด ไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ มด ใส่โดนแต่หัวค่ำนะครับ มดเจาะเลย โอเคครับ <coughs> มีแต้มแล้วพี่น้อง ไปดูกันต่อครับ ในนี้หนึ่งหลังครับ ไม่โดนครับ โอ้ยเนี่ย ไปเก็บครับ ไล่ดูต่อครับพี่น้อง ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง เงียบ นี่ครับก็มีร่องรอยมีทาง มีป่องออก ไม่โดนไม่มาโอเคครับไปเก็บกันต่อ ข้างในนี้หนึ่งหลังครับ โอ้โดนครับพี่น้องโดนโดนโดนโอ้ย โดนโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ไซส์สวยๆเลยครับ ไซส์สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็น่าจะห้าหกขีดครับตัวนี้ สวยๆเลยพี่น้อง โอ้เปลี่ยนเหยื่อได้ผลครับหลังจากที่ เราใช้เหยื่อเก่าๆเนี่ยมัน มันไม่กินมันเบื่อหรือว่ามันแบบระแวงเนี่ยครับพี่น้อง เออเหยื่อใหม่ได้ผลเลยครับ ใช้เป็นหัวมันสำปะหลังนะครับพี่น้องแล้วก็ผสมกับ ใช้ไอ้ น้ำยาปรับผ้านุ่มฉีด เพื่อช่วยให้กลิ่นหอมนะครับ อุ้ยใส่สวยๆพี่น้อง มาแล้วครับแต้มสองมาแล้วโอเคครับไป เก็บต่อ ไล่ดูกันต่อเลยครับสองแต้มนะครับพี่น้อง โอเคครับสองแต้มใหญ่ๆสวยๆข้างในนี้อีกหนึ่งหลัง นี่ครับหมาย อ๋อกับดักหายครับพี่น้อง อุ้ย กับดักหายโอ้เห็นแล้วครับ กับดีดครับพี่น้อง โอ้กับดีดลั่นไม่โดนครับ โอ้เสียดายเสียดาย มีขนติดอยู่พี่น้อง โอ้โอเคครับ นี่ครับร่องรอยมันขุดมัน กัด โอ้เสียดายครับอันนี้ โอเคครับเก็บกัน โอ้เสียดายครับพี่น้องมันดีด <coughs> เมื่อคืนผมไม่ได้มายามด้วย มาเก็บตอนเช้าเลย ครับดูต่อน่าจะเหลืออยู่สองสามหลังมั้งครับ ข้างในนี่อีกหนึ่งหลัง เอ้ากับดักหายครับพี่น้อง กับดักหาย อุ้ยเจอแล้วอุ้ย อุ้ย นี่ก็ใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับผมว่าผมวางตรงนี้นะครับนี่ นี่ดูนี่ โอ้ดูมันไปพัน พันหญ้าโอ้โห เนี่ยทำมัดทำมัดไว้ไม่ดีนะครับพี่น้องเรียบร้อย หลุด พากับดักวิ่งไปครับถ้ามันยังไม่ตายนะฮะ โอ้ใส่สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ มีแต้มครับมีแต้ม นี่ครับ โอ้สวยสวยสวย โอ้เปลี่ยนเหยื่อได้ผลจริงๆพี่น้อง ดึงหญ้าไปพันสักมุนเลย โอ้สวยสวย นี่ครับพี่น้อง หัวมันสำปะหลังนะครับ ผมเอาหัวมันสำปะหลังนะผสมกับ ลำลำหอมที่ใช้กับตกปลานะฮะ แล้วก็ฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ได้ผลครับพี่น้อง เสียอย่างหนึ่งครับถ้าเราใส่ลำเยอะ มีลำแมง แมลงมันมากินลำ ถ้าแมลงมาเกาะเยอะนี่หนูก็ไม่เข้าอ่ะ นี่คือข้อเสียมัน แต่ถ้าหนูมาเจอก่อนนี่ก็โอเคครับ อู้ตัวนี้เกือบโลได้พี่น้อง โอเคครับไป ดูกันต่อเหลืออยู่สองสามหลังครับ ไปครับดูต่อ ตรงนี้ผมใส่ไว้ตรงไหน <coughs> จำก็ไม่ค่อยได้อ๋อนี่เจอแล้วครับ ไม่โดนครับนี่ ไม่โดน น่าจะมีมาหากินนะครับผมผมผมวางแบบนี้แหละครับเนี่ยวางตรงนี้เลยให้มันเดินลองรอยมาหากิน เผื่อมัน มาหนูใหญ่มันไม่ไม่ค่อยมาตามทางครับ ไปครับไปดูกันต่อ ข้างในนี่หนึ่งหลังครับพี่น้อง <coughs> น่าจะเหลืออยู่สองหลังสุดท้ายครับ ผมวางตรงไหนเอ่ย อุ้ยไม่โดนไม่ทำงานครับ ไปเก็บ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันครับ มาดูหลังสุดท้ายกันครับพี่น้อง น่าจะหมดแล้วครับ ผมลืม ลืมตลอดว่าวางตรงไหนใส่ตรงไหนบ้าง โอ้โดนโดนโดน หลังสุดท้ายโดน โอ้ยังไม่ตายครับอุ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้สวยสวยครับหลังสุดท้าย นี่ หมานี่ครับพี่น้องวันนี้ โอ้ อันนี้ตัวเล็กสุดครับหนูพุก เพราะว่าทุกตัวนี่โอ้โหมีแต่ สุดๆโอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันครับ สวยๆเดี๋ยวไปสรุปกัน สรุปครับพี่น้องได้สี่แต้มใหญ่ๆครับสวยๆ สี่แต้มสวยๆครับ กับดัก โมดิฟายทำเองครับกับดักโมดิฟายทำเอง แบบนี้มันก็ มันก็โดน มันก็โดนลวดก่อนนะครับที่เราโมดิฟายยังไม่ทันถึงเหยื่อเปอร์เซ็นต์ได้ตัวมันก็เยอะเยอะกว่านะครับ มันหลังจะมารีวิวการทำกับดัก โมดิฟายแบบนี้ให้ดูนะครับง่ายๆครับไม่ต้องทำสวยหรูไม่ต้องทำเหมือนใครที่เขาขายกัน ทำง่ายแต่ใช้ผลใช้ได้ผลจริงครับ เหยื่อเป็นหัวมันสำปะหลังผสมกับ ลำหอมแล้วก็ ยาปรับผ้านุ่มครับก็ได้ตัวอยู่ พอหลังจากเปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อก็ได้ตัวอยู่ครับ โอเคครับผมใส่ทั้งหมด ยี่สิบหลัง ได้สี่แต้มใหญ่ๆก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องโอเคครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับให้กำลังใจกันนะครับ จะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับผม